เรื่องราวมิตรภาพในสวนดอกไม้ตอนที่ ยี่สิบสาม ร่มเงาใต้ต้นไม้ใหญ่ บ่ายวันหนึ่งลินดาและธีรนัยช่วยกันดูแลสวนตามปกติแสงแดดเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆจนทั้งสองต้องหาที่พักใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆสายลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ไหวเบาๆส่งเสียงกรอบแกรบอย่างผ่อนคลาย ลินดาทรุดตัวลงนั่งพิงต้นไม้พลางหลับตาตรงนี้ร่มรื่นดีจัง ธีรนัยนั่งลงข้างๆพยักหน้าต้นไม้นี่คงอยู่มานานแล้วดูสิลำต้นใหญ่เชียว เธอลืมตาขึ้นมองกิ่งก้านที่แผ่กว้างคิดดูสิถ้ามันพูดได้มันคงมีเรื่องเล่าเยอะเลยนะ ธีรนัยหัวเราะเบาๆอาจจะเป็นเรื่องของสายลมที่พัดผ่านฝนที่ตกลงมาหรือคนที่เคยมานั่งใต้ร่มเงานี้ ลินดายิ้มก็คงเหมือนคนเราทุกคนต่างมีเรื่องราวของตัวเองมีช่วงเวลาที่ต้องยืนหยัดเหมือนรากของต้นไม้มีวันที่สดใสเหมือนใบไม้ที่ไหวตามลม ธีรนัยนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นและต้นไม้ต้นนี้ก็เหมือนมิตรภาพของเราค่อยๆเติบโตแข็งแรงขึ้นตามเวลา ลินดาหันไปมองเขาแววตาสะท้อนแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านใบไม้ใช่ไม่ว่าพายุจะแรงแค่ไหนถ้าเราหมั่นดูแลมันมันก็จะยืนหยัดต่อไปได้ ทั้งสองนั่งเงียบไปครู่หนึ่งปล่อยให้สายลมพัดผ่านราวกับบอกเล่าเรื่องราวของต้นไม้นี้ให้พวกเขาฟัง มิตรภาพก็เหมือนต้นไม้ หากดูแลมันอย่างดีมันจะเติบโตแข็งแรงและให้ร่มเงากับเราตลอดไป